ดีเสียแล้ว วันนี้วันเกิดด้วย
ดีที่เสียแล้วอ่ะ
แม่น้ำจิตใส น้ำใจประเสริฐ
มึงไปเป่าเค้กเสียงแห้งเลยไง กูบอกแล้วเป่าเค้กจะเป่าแห้ง
ออกแล้ ว ผมเอิร์ธ มาริโอ ไอ้หนุ่มหลานชายครับผมได้ ออกโชว์ แม่ยา พึ่งโห ไล่ฉัน
ดีฮือไว้เฮ้อะเผื่อจะได้มั่ง
ได้รางวัลเนี่ย
ก็ใช่ไงกูฮือกูก็ได้น่ะไม่ฮือไม่ได้แล้ว
ได้แล้วเหรอ
ได้แล้วสามร้อยกว่าบาทแล้ว
ไม่เห็นเอามาแบ่งมั่งเลยนะ
ฮะ
ไม่เห็นแบ่งมั่งเลย
วันเกิดมึงกูต้องให้มึงไง
เออเออใช่ดิ
ร้องให้จบนะกูให้
ผมนะหรือ ชื่อจรัญ ทุกคืนวัน เววา ได้แต่เพื่อพำนำพา สุดจากภาวะ หวาดหวั่น คนที่เป็นลูกทุกข์ใจนะหรือ ก็ไอ้คนละที่ชื่อจรัญ
Day to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you มาจะเกิดชิงมาเกิ
เออวันนี้วันเกิดเอิร์ธมาริโอ
ด มาจะเกิดชิงมาเกิดมาจะเกิดเลยไม่ได้เกิด ไอเอิร์ธชิงมาเกิดปรบมือหน่อยครับ
โอ้ยปรบมือจริงจังเลยครับแหมสุดยอดลูก
ขอบคุณครับขอบคุณ
เยี่ยมมากเลย
ฮะ
พี่สาวจากราชบุรีด้วยนะครับ
เนี่ย ถ้าหมาไม่เกิดไม่ได้ตังค์กู
<laughs>
เชียร์เต็มที่ ฮะ ไม่ต้องรู้กับฉันหรอก จะมาถามใช้ตังค์เป็นเปล่า
มาเลย
คนนี้แปลว่าที่ว่าให้คนมากระตุกท้องแล้วให้ผัวเพิ่มให้อะ
<laughs> ไม่ได้
นี่แผนสูงอีกคนนั้นน่ะไปเล่นตะคีจ้างคนมากระตุกท้องตัวเองแล้วให้ผัวเพิ่มให้นั่นอายนางแอบ อย่าอย่าเล่นกับผม
เออ เออ
เรื่องทองมันไม่สำคัญเลยเอิร์ธ
อ้าวทำไมอ่ะ
มึงก็มีใส่กูก็มีเนี่ยเห็นไหมล่ะทองกูอะแต่มึง
เออ
เออ
อะซื้อกูไม่ต้องซื้อ
อ้าวทำไมมึงไม่ต้องซื้ออ่ะ
ผมไปวิ่งแข่งมา
เฮ้ยวิ่งแข่งไงได้ทองเลยวะ
เอางานแข่งเรือพิจิตรกูวิ่งแข่งด้วย
มึงวิ่งยังไงเดี๋ยวบอกกูดิ
นี่วิ่งเข้าเส้นชัยคนแรกในทองมา
จริงเหรอ
เออ
คนที่สองตามมาติดติด
คนที่สองนี่ใครวะ
ตำรวจ
เฮ้ย
คนที่สามตามมาติดติดเลย
ใครกัน
เจ้าของร้านทอง
เหรอ
แรกๆว่าจะวิ่งแข่งวิ่งไปวิ่งมาวิ่งราวเจริญกว่า
เออ กูก็ว่าอย่างนั้นเนี่ยมึงไม่ใช่วิ่งแข่งได้อย่างเงี้ย
นี่เป็นลุงมันเดี๋ยวตบหัวทิ่มเลยนี่ไง
ขอโท ษขอโทษไหนอะกูบอกจะแบ่งรางวัลกูอะ
อะไรกัน
วันเนี้ย
ไอ้ชิบหายไม่ลืมด้วย
<laughs> เอากูมึงได้อะ
เอามึงเยอะก็กูอีกนะเดี๋ยว
เดี๋ยววันเกิดมึงกูก็ให้
เลยมาแล้วชิบหาย
เลยวันแปดกันยายน
เออ
เอาจริงเลยนะ
เอาจริงดิ
เดี๋ยวนับก่อนมีเท่าไหร่เนี่ยแต่ว่ามีข้อแม้นะ
มึงหัวหน้า มีข้อแม้อะไรเพื่อน
มึงต้องตอบให้ผิดถ้าตอบผิดเดี๋ยวกูให้ตังค์
อ่ะ ได้ใช่ไหม
เออ
อืม
อันนี้อะไรเนี่ย
สาก
ผิดเอาไปร้อยหนึ่ง
อ่าตอบผิด
สุดยอดเลย
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
อันนี้น่าจะเป็นครก
คกผิดเอาไปอีกร้อยหนึ่ง
เออไอ้นี่มันใจดีเว้ย
อ่าตอบผิดตอบผิด
อันนี้อะไรเนี่ย
นะ อันนี้ลำโพง
เอาผิดเอาไปอีกร้อยหนึ่ง
อ่าตอบผิดตอบผิด
ใจมาก
มึงได้เท่าไหร่แล้วนะ
สามร้อย
อ้าวถูกเอาคืนมา
ทำไมวะเนี่ย
พระเอกไม่มีการเจ้าเล่ห์เลย อย่างนี้ก็ตาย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 กูสิครับเดี๋ยวกูเริ่มหัดร้องก่อนแล้วนะเดี๋ยวเจอกูเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเจอกูพระเอกอะ
จองก็จะเป็นพระเอกกับมึง
เดี๋ยวปีหน้ากูเป็นพระเอกเดี๋ยวก่อน
เอาแล้วกูอะ
เดี๋ยวผมจ้างแม่คนละร้อยมานั่งดูด้วย
เหรอ แล้วมึงเป็นพระเอกแล้วกูอะ
มึงก็เป็นโจ๊กไงไอ้น้อง
กูเล่นไม่ได้โจ๊กอะ
อ๋อมึงต้องเป็นโกง
กูก็เล่นไม่ได้
อ๋อมึงต้องไปอยู่คณะอื่น
<laughs> เออกูเล่นได้ก็ได้เออกูเล่นได้
อ่ะว่าไงจรัญหน้าตาเศร้าหมองเชียว
ลุงครับ
ครับ
ทุกวันนี้ผมกุ้มใจเหลือเกิน
ครับว่ายังไง
ผมมีแม่ใช่ไหมลุง ตั้งแต่ผมลืมตาขึ้นมา
เออ
ผมยังไม่เคยได้เจอหน้าพ่อเลยพ่อผมเป็นใคร
เฮ้ยกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพ่อมึงเป็นใคร้
จะหลานเอ ย
กาวลีถูกขับไล่มาอยู่ในฐานะสามัญชน
แม่
เงาเฉลเกชลา
แม่จ๋าแม่ออกมาทำไม
หายบทอื่นไม่คิดจะเล่นแล้วมั้งอีกคนเนี้ย เล่นที่ไหนที่ไหนแก่ที่นั่น
ค่อยๆเดินนะแม่
เออ
อ่ะมึงจะมาว่ากูได้ยังไงอ่ะก็พ่อมึงให้กูแก่อ่ะ
ไม่ เออ
แล้ววันนี้แก่ดัดจริต
ทำไมอ่ะ
หัวไม่ยอมถอด
เออ
มึงจะอะไรกับกูนายจังฮะ
เออให้เขาสวยหน่อย
ตัวอื่นเล่นไม่ได้ ร้องยังก็แมวเหงา จะเล่นยังไงล่ะไหนลองร้องสิร้องร้องลองร้องสิ
ร้องยังไงวะ
ร้องอะไร
ก็ร้องที่เคยร้องก็ร้องเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ก็ร้องเดี๋ยวจะเป็นลูกลูกคอย้
โอ ยถ้ากูเสียงดีกูก็เป็นนางเอกกันสิ
เออ
เอาลองร้องเต้เดี๋ยวเขาจะหาว่าฉันนี่ปากปั๊มแกลองร้องเต้ตอนกล่าวเปิดตัวร้องเต้
ชีวิต
อ่าแล้ว
เงา
เออแมวเหงา
คนจน
เงา
อ่าเหงาอีก
ทนมอง
ไปไหนก็ไปไป
เอ้ย
หายเล่นเป็นแต่คนแก่งุนงิดวะ
โอ้โห
ไอ้จังนี่มึงกูจะอยู่กับมึงอีกหลายปีไหม
หลายปีอยู่แล้วมึงอะไม่ต้องมาห่วงเราก็อยู่กูนานไม่ห่วงว่าอยู่กับผัวมึงนานไหมดีกว่า
เออ
มึงนี่ชอบเอาเรื่อง
นั่นจิ้มจ้ะ
เออ
เอาคุยกันลูกก็เต้านั่น
คุยกับลูกกูดีกว่า
แม่ แม่จ๋า
จะหลานเอ้ย
จะแม่
นั่งบ่นอะไรอะลูก
แม่ก็น่าจะรู้นะแม่ว่าทุกวันเนี้ยจรัญกุ้มใจเรื่องอะไร จรัญสงสัยเหลือเกินแม่
เรื่องอะไรลูก
ว่าจรัญมีแม่ แต่พ่อของจรัญนะแม่ พ่อเขาเป็นใคร พ่อเขาอยู่ที่ไหน
แต่ จรัญอยากจะรู้ใช่ไหม
เอาคุยเนี่ยคุย
แม่จะเล่าให้ฟัง
คุย วิดีโอด้วยวิดีโอ คลอรอ
เมื่อก่อนนี้
รอ
แม่ไม่ใช่สามัญชนคนธรรมดา แม่เป็นถึงมเหสีเจ้านะลูก
ไปเป็นทำไมละสังกะสีอ่ะ
มเหสี
มเหสีเป็นอะไรก็มหาหิง
มึงนี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนาะ
ก็แกเคยเล่าให้ฟังที่ไหนแล้ว
พ่อเจ้าเนี่ยมีเมียใหม่มีชื่อว่านางโจรจันแรง ไล่แม่กับเองออกจากเมือง นี่ก็หลายปีแล้วนะลูก
จ้าแม่
จรัญ กลับไปที่เมืองได้ไหมลูก กลับไปกู้บ้านเมืองของเองกลับมา แต่เองยังมีพี่ชายอยู่คนหนึ่ง พี่ชายของเอง
พี่ชายของฉัน ชื่อของจรัญมีชื่อว่าอะไรนะแม่ แม่บอกจรัญสิ
พี่ชายของเอง มีชื่อว่า
ชื่ออะไรแม่
ชื่อว่า ชื่อว่าอิ อิ อิสระนะ
แม่ แม่จ๋า แม่ ดู
น่าเล่นเนาะตัวเนี้ย
ทำไมอ่ะ
ตายไปแล้วเนี่ย
แม่
หาย
แม่
ตดยังไม่หายเหม็นตายแล้ว
ไม่มีสัญญาณตอบรับ
มันเป็นอย่างเงี้ยคณะฉันอะลิเกเยอะ
ทำไม
ตายไวหมด
สิ้นแล้ว
เปลี่ยนกันทีสี่ห้าตัว
ทำ เออ ลิเกเยอะต้องเปลี่ยนกันเล่นแบ่งมาแสดง
มากันครบทุกคนไม่ขาดใครเลย ไกลใกล้ไปหมด
ขยัน
ตายแล้วตาย อะไร กัน แม่ของฉันมาตายกลายเป็นผี
ทำใจเถอะจรัญเอ้ยก็เป็นอย่างนี้แหละ
แม่จ๋า
วงการลิเกเราอะ เดี๋ยวว่างๆกูจะปฏิวัติ
แม่ รักแม่ เรา แม่ พระเกาวลี
แม่แม่มึงนั่งตายซะด้วย เขามีแต่นั่งทนอย่าคนนี้นั่งตาย
แม่เป็นผีแพ้พ่าย ใจจาก กัน ย
ร้องเลย
เออเออ เออ
อันนี้เขาเรียกว่าร้องสดาไฟ
เออ เออ
เขาเรียกสดายง
บ้านฉันเรียกสดาไฟ
แม่
อนิจจาน่าสงสารสิ้นแล้ว ล่มใส
เปรียบพ่อแม่ เหมือนโคมทอง ของชีวิต ช่วยชี้ทิศ ชี้ทาง ช่วยสร้างสรรค์ มีแม่ มีลูก ผูกสัมพันธ์ ต้องจากกัน ไปไกล ให้โศ กา
ใจ มนุษย์หาสุดจะนี้ นี่แหละน้อง คำว่าพอมนุษย์นี้
เออลองได้ไงวะนะ
ทำไม มีนา
อ่า
แม่ มาตาย หายลับตา น้ำตาไหลตก อกตื่นตัน
แม่
น้ำตาล่วงดวงใจหลุด
จะ
สุดเสียงสั่ง
แม่
นั่งผิดหวัง จังภาวะ แต่ตาวา
ยังไงวะ
แม่มาไกล ตายจากกัน
แม่
สุดตื้นตัน กันน้ำตา โถแม่มาตาย ผีแม่ลี เหมือนผีหลุด ดู หลุดลุย โอ้โหผีอุย อุยอุย บวมตุยเลยเนาะ แม่มึงตายเผาไป เหลือเป็นต่อ
เออลำไปก่อนลูกรีบรีบไปลำไปก่อนลูก
แม่
ตายไม่เหลือหรอ แม่มึงตาย
หลายหลายตาย
แล้วแม่มาแม่
ผีแม่ลี ตอนนี้บัวเป่ง
ฮะ
กูเพ่งเล็ง ผีแม่ลี ดีเหลือลาย นั่งจุก ผีจะถูกใจ
อืม
ถอยไป เออเออ คิดกับผีได้ลง
แม่
อนิจจา
อธิจาน่าสงสัย
สงสารเด้
ทำไมฉันถึงไม่ร้องอย่างไรอย่างนั้น
<laughs> สดายองมึงลองไปสดาไฟเลย
ก็ใช่แต่ก็บอกแล้วเลยจะร้องสะดาวไฟ
เออ สิ้นแล้วพระกาวลีองค์มเหสี
ลุง ลุง
อะไรกัน
แม่ไม่อยู่กับเราแล้ว
อืม มันแค่ตายมันไม่ได้ออกไม่ต้องร้อง
แล้วเราจะทำยังไงกันต่อดีอะลุง
ต้องเก็บศพไงจรันเลย
เก็บศพ
ดูเหอะแม่มึงคงจะเป็นคนกรรมเยอะอะ
ทำไมอะ
ตายไม่เท่าไรแล้ว หีหีเหม็นหมด
อะไรนะ
กูสะอื้น เนี่ย แม่มึง แมงวันตอมหีแล้วเนี่ย
ฮะ
ตอมหีแม่มึงแล้ว
ไอ้ลุง ทะลึ่ง
ผี
อะไรเอ้า
เมื่อกี้พูดอะไรอ่ะ
เออ
ก็แมงวันตอมผีแม่มึง
เออคนตายนะ
แม่มึงแล้วจะเก็บยังไงเนี่ย
ทำไงดี
ทำไม
หีใหญ่ด้วยเนี่ย
เฮ้ย
แม่มึงตัวใหญ่ไง
อ๋อ
รีบเก็บเถอะ
ทำไม
หีตุแล้วเนี่ย กินเหมือนปลาเกลือบ้านกูเลย
ทะลึ่งใหญ่แล้ว
เนี่ยมึงนอนตายนอนยิ้มจะมาตีผีเลย
เฮ้ย ตีอะไร
ตีผี เก็บศพมาเดี๋ยว
ไปที่ลุง
ลุงเป็นสัปเหร่อเก่า ลุงดูในตัวอย่างหนังไทยบ้านเดอะซีรีส์มาแล้ว
ยังไงอะ
เออ
เดี๋ยวเรียกผีสังกลาตากะลี
อ่ะ อ่ะ อ่ะตามพิธีฮะ
เฮ้ย เบาๆแม่หน่อยสิ
แป๊บหนึ่งนะ ใจเย็นๆเอาอ้วกครับอ้วก
ลุง
ผีเมาแล้ว
เขาไม่ใช่คนเมา
ตอนนี้ตายแต่เมื่อคืนแม่มึงแห้ง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะจะจะนี่ให้ <coughs> นวดแผนไทยไง
เอาทำไมอ่ะ
เอาต้องนวดก่อนผีจะได้เส้นหย่อนมึงเคยเห็นไหมผีเส้นตึงอ่ะแขน
เออ
เออ
งอคดมั่งอะไรมั่งใช่ไหมล่ะ
เออใช่ใช่
เดี๋ยวนวดไปก่อน
โอ้โห เบาๆหน่อยก็ได้
อย่ารู้ดี
เอาไปครับ
อย่าขืนอย่าขืน
แหมมันก็ทำผีได้ลง เออ เอาเอาเอา
โอ้ย
อะไร
ผีร้องโอ้ยแล้วเห็นไหม
โอ้โหผีโกรธ
ไอ้จุ๊บ
ทรมานทรกรรมผี
เออเอาก็เขาเข้าไปเอง
อะไรวะ กูสับเปลือเก่าเนี่ย
เอาไงต่อดีลุง
เออเอา อาวลีฉันชื่อไอ้แหลมเด็กคนนี้ต้องชื่อว่า อะไรวะยืดเส้นศพไม่ได้เลย
เอาไงต่อกันดีลุงแม่ไม่อยู่ก็แล้ว
เอ้า แม่มึงตายไปแล้ว
แล้วเราสองคน
มึงจะจมปักอยู่ที่นี่ไหมล่ะ
จะเอายังไงดี
พ่อก็มุ่งหน้าเข้าเมืองหางานหาการทำกันดีกว่า
เอาอย่างนั้นใช่ไหม
เอาอย่างนั้นนั่นแหละ
ไปตายเอาดาบหน้ากันเนาะ
ไปเอาตายเอามีดหน้า
ก่อนที่แม่หรือพระกาบรีจะสิ้น จากโลกนี้ไปได้สั่งเสียว่าจรัญยังมีพี่ชาย พี่ชายคนหนึ่ง พูด